โอ้โหเรียบร้อยผู้ใหญ่อิด ว้าวว้าว ไม่รอดครับ นี่ระดับผู้ใหญ่บ้านบ้านตะโกเปลี่ยนมาเองนะเนี่ย ยังไม่รอดครับ เพราะฉะนั้นลูกบ้านอย่างทีมงานส.จริตดำเนี่ยมันจะรอดได้ยังไง ทางออกจากบ่อโหดๆแล้วครับ ทีมงานส.จริตดำ หน้างานบ้านหนองตะเสกกระสังบุรีรัมย์ อ้าวลูกพี่ลูกพี่รถเปล่าอย่าเอานะ เสียนุ จอมบ้าดีเดือดนะครับ จากพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม โกเบโก้ SK 120 มาร์คที ผู้บ่าวตั้มดันตูด โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้แรงแรงแรง เคลียร์ทางก่อน ขุนพลท่อลั่นมาอีกแล้ว2 คัน นะครับเสียนุเสียกุ้ง ขุนพลท่อลั่น อันนี้ประเภทกันชนเนี่ยยกไว้เลยครับเพราะรู้ดีว่ายังไงเนี่ย มันจะต้องถูดินแน่นอน ส่วนฝั่งโน้นนี่รู้ดีกว่าครับถอดเก็บไว้บ้านเลยไม่ใส่ครับ เสียของ นี่ ช่วงนี้ รถไฟก็ใกล้จะหารางเจอนะครับ รถไฟจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย รางอยู่ใกล้ครับตรงนี้เองครับไปอีกประมาณสัก300 เมตรก็ถึงรางแล้วครับรางรถไฟ สายอุบลแล้วครับ เคลียร์ทางหน่อยเคลียร์ทางให้เสียนุโชว์หน่อย เสียโน ได้ข่าวว่าแรง ได้ข่าวว่า เฟืองท้ายเนี่ย เพลาข้างนี่พีชีพไปหนึ่งเส้นแล้วใช่ไหม <laughs> ของแท้อู่ช่างโยนี่เป็นยังไงล่ะ พลังเหลือ พลังเหลือแต่เพลาข้างมันอยากจะร้องไห้ครับมันบอกว่า ไม่ไหวแล้วผมไปดีกว่าฆ่าตัวตายเลยครับ ข้างไหนข้างไหนวันนั้น ข้างนี้เลย เหลือข้างนู้นนะครับ ก็ไป จัดมาใหม่นะเพลาข้าง ราคาเท่าไหร่นะเพลาข้างเดี๋ยวนี้ 5,500 บาท อันนี้ของเก่ายุ่น ของถอดนะครับ นุ้งหนิงนี่โดนดันตูด ผู้ใหญ่อิดไม่รอด แล้วเนี่ย ปั๊มอู่ช่างโยเนี่ยโมมา30,000 กว่าบาทจะรอดไหมเนี่ย เสียนุนึกในใจเป็นยังไง ดูถูกดีกว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดู ควันยังดำอยู่ไหมนี่ นี่ขนาดแค่เสียงคำรามนะครับ ยังไม่เอาจริงนะเนี่ย ท่อก็นี่นะครับ อาร์มท่อไอเสีย สนนสตึกพยัคฆภูมิพิสัย ไปแล้วเสียกุ้ง บังฝุ่นหายไปหนึ่งข้างครับไม่โคไปกินครับติดบ่อยเหลือเกิน
เดี๋ยวกันเหยียบยากติดที่เหยียบเหยียบแนวไป
ฮะ <laughs>
เหยียบจะมาไม่เสียงเหรอ
เดี๋ยวดูเสียนุโชว์ไป ดันเข้าไปแล้วครับรถเปล่า ต่อไปเป็นขารถหนักออกมา เรียบร้อยครับ โอ้ เอารอดไหมรอดไหม เสียกุ้ง เรียบร้อยครับโดนครับอย่างนี้ครับ โดนแน่นอน โอ้เป็นน้องชายเสียกุ้งครับ
เอาสวัสดีค่ะโอ้เปลี่ยนตำแหน่งแล้วบ่ คนขับกวน
รอแมคโครมาดันตูด ฝั่งของรถเปล่าครับตูมตามแล้วก็หนุ่งหนิงตามกันมาครับ หน่วยกู้ภัยมาแล้วครับ บ่าวตั้มเดินมาดันอีกแล้ว เอาดัน ดันมา ยังครับยังครับ ค่อนข้างโหดเลย สุดยอด ไปแล้ว โอ้โห เอาไม่อยู่จริงๆครับ แรงจริงๆเสี่ยนุ เนืดๆเลยนะ ควันจุกตูด ไม่รู้ว่าเพลาข้างจะพีชีพอีกหรือเปล่าเสี่ยนุเนี่ย แรงมาก ท่อนี่ดังลั่นเลยครับ คันต่อไปว่ายังไง เรียบร้อยครับกำลังลั่นมาดีๆเลย เป็นไงล่ะทีนี้เป็นไงตุ๊บตาม พอพอพอหยุดเลยหยุดเลย เรียบร้อยเลยครับ4 ล้อเลยครับ แล้วก็ขวางทางทีมงานด้วย จังหวะสุดท้ายนะใกล้จะจบแล้ว แหมมาดีๆเลย ไม่น่าเลยครับ ไม่น่าจบเกมตอนท้ายเลย ตุมตาม เดินมาดันตูดครับ เตรียมตัวครับ เอาดอน ไปแล้ว พักกันไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ช่วงหน้าช่วงนี้สวัสดีครับ